สูตรและวิธีทำเค้กกล้วยหอมนึ่ง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวผึ้งปรุง เดลิเวอรี่ เมนูที่เราจะทำกันในวันนี้นะคะ ไม่มีเตาอบก็สามารถทำได้ค่ะ นั่นก็คือเค้กกล้วยหอมนึ่ง สูตรนี้อร่อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันค่ะ ส่วนผสมก็จะมีนะคะ เค้กก็จะมีกล้วยนะคะ กล้วยหอมสุกนะคะ แล้วก็มีผงฟูค่ะ อันนี้เป็นเบกกิ้งโซดาใช้ยี่ห้อนี้นะคะ แล้วก็มีผงฟูค่ะแบบ double นะคะ ใช้ยี่ห้อนี้ค่ะ แล้วก็มีเนยสดวันนี้เพิ่งใช้เนยสดยี่ห้ออารารี่เป็นรสเค็มค่ะ มันจะหอมมากค่ะ แล้วก็น้ำมันดอกคาโนล่าค่ะ แล้วก็มีน้ำตาลทราย มีน้ำมะนาวค่ะ มีเกลือ มีไข่ ส่วนแป้งเค้กนะคะ เพิ่งใช้ยี่ห้อของมงกุฎม่วงค่ะ แล้วก็มีนมสดใช้เป็นรสจืดนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ จากนั้นนะคะเราเอากล้วยหอมที่เราแช่แข็งแล้วมาทำการละลายน้ำแข็งแล้วนะคะ เพิ่งจะชั่งไว้เป็นถุงตามสูตรเลยค่ะ สามร้อยกรัมค่ะ จากนั้นขยำนะคะให้ละเอียดเติมมะนาวลงไปหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ ตั้งพักไว้ค่ะ วันนี้เราใช้ไข่เบอร์สาม สองฟองนะคะ ตีค่ะ จากนั้นเติมน้ำตาลทรายลงไปอีกหนึ่งร้อยเก้าสิบกรัมค่ะ น้ำตาลทรายแดงอีกหนึ่งช้อนโต๊ะจะช่วยทำให้รสชาติหอมละมุนค่ะ แล้วก็เค้กมีสีสวยขึ้นค่ะ ขั้นตอนนี้สำคัญนะคะ เราจะต้องตีให้น้ำตาลกับไข่เนี่ยขึ้นฟูเป็นสีครีมอย่างนี้เลยนะ ย้ำว่าต้องขึ้นฟูนะคะ มันจะทำให้เค้กนุ่มฟูละลายในปาก กินแล้วไม่ติดคอค่ะจากนั้นเติมนมสดลงไปอีก แปดสิบ กรัมนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราเติมเกลือลงไป หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชาค่ะ ผงฟู สอง ช้อนค่ะ สองช้อนชา แล้วก็เบกกิ้งโซดา หนึ่ง ช้อนชาค่ะ แป้งเค้กนะคะ เราใช้ สองร้อยสี่สิบ กรัมค่ะ ร่อนใส่ลงไปในของเหลวนะคะ จากนั้นเราคนนะคะ ให้เข้ากัน ย้ำว่าคนแค่ให้เข้ากันไม่ต้องตีนะคะจากนั้นเติมน้ำมันดอกคาโนล่าไป สี่สิบ กรัมค่ะ เนยละลายแล้วนะคะ อีก หกสิบ กรัมค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็เติมกล้วยที่เราขยำไว้ สามร้อย กรัมที่ผสมมะนาวแล้วนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ห้ามตีนะคะ แค่คนให้เข้ากันค่ะ รีบทำค่ะ ตั้งพักไว้นะคะ สามสิบ นาทีค่ะ แป้งที่เราพักเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาแบบนี้เลยค่ะวันนี้เพิ่งจะหยอดใส่ถ้วย เอ สามสองหนึ่งเก้า นะคะ ก็จะประมาณนี้ละค่ะ แต่เพิ่งจะใช้ถ้วยขันข้าวเป็นตัวรองถ้วยกระดาษอีกทีนึง อีกทีนึงนะคะ เวลาไปนึ่งค่ะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาหยอดแป้งลงในถ้วยแล้วนะคะ ใส่ลงไปให้ประมาณแบบ ไม่ต้องให้เต็มมากอะค่ะ เพราะเดี๋ยวขนมนึ่งเสร็จมันก็จะฟูขึ้นมาอีกนะคะ เดี๋ยวผึ้งจะทำให้เสร็จทุกถ้วยนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะแต่งหน้าเพื่อความสวยงามและน่าทานค่ะ วันนี้จะใช้กล้วยตากนะคะ เม็ดฟักทอง ลูกเกด แล้วก็แครนเบอรี่ค่ะ ฟัก ลูกเกดไม่จำเป็นต้องแช่น้ำนะคะ เดี๋ยวเราไปนึ่งมันก็จะนิ่มอีกค่ะ นิ่มเองค่ะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะ ใช้ไฟแรงต้มน้ำให้เดือดจากนั้นเอาแป้งลงไปนึ่งเลยค่ะ เมื่อเวลาเราปิดฝานึ่งแล้วนะคะ เราจะหรี่ไฟให้เหลือไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ ขนมหน้าขนมจะได้ไม่แตกมากค่ะ ปิดฝาแล้วลดไฟทันทีนะคะ เหลือไฟกลาง นี่คือขนมที่สุกแล้วนะคะ เวลาในการอบนะคะ เพิ่งจะใช้อยู่ ยี่สิบห้า นาที ถ้าเพื่อนๆต้องการให้สีเข้มเข้มกว่านี้นะคะ เพิ่มเวลาในการอบเป็น สามสิบ นาทีก็ได้ค่ะ แต่ผึ้งชอบสีประมาณนี้ละค่ะ ผึ้งว่าสวยแล้วค่ะ มันไม่ดำมากค่ะ นี่คือหน้าตาขนมที่นึ่งเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อข้างในของขนมกันเลยค่ะ ว่าจะนุ่มมากขนาดไหนนะคะ สูตรนี้นะคะ กินแล้วไม่ติดคอไม่ฝืดคอแน่นอนค่ะ ไม่แห้งกระด้างนะคะ นี่ค่ะ แบกไม้ดูนะคะ เนื้อจะนุ่มมากค่ะ ยิ่งได้ตั้งไว้ข้ามคืนนะคะ เนื้อจะเด้งมากค่ะ ตั้งไว้ข้ามคืน เค้กก็จะฉ่ำกว่านี้นะคะ นี่ค่ะ สูตรนี้หวานกำลังดีนะคะ ไม่หวานมากนะคะ น่าทานไหมคะ ผึ้งจะเน้นความหวานจากกล้วยค่ะ อันนี้แพ็คใส่กล่องนะคะ ขายเป็นกล่องๆค่ะ ขายง่ายกว่าเป็นชิ้นๆนะคะ เพื่อนๆลองเอาไปทำกันดูนะคะ สูตรนี้ไม่มีเตาอบก็ทำได้ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำอาหารนะคะ ที่สำคัญนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผึ้งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับการติดตาม